อันนี้โถงบันไดเดิมติดแค่วอลเปเปอร์ที่บอกนะครับ สีนวลๆเนียนๆนะ ข้างบนนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ติดแค่วอลเปเปอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฝ้าไฟ กับตรงนี้หน้าประตูทั้งหมดก็คือ กรุใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ เราทำเหมือนที่ทำทุกๆบ้านเลย <laughs> ทำซับวงกบแล้วก็กรุลามิเนตนะครับ ทำสูงชนฝ้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนประตูใหม่ ประตูเดิมแต่กรุใหม่เออ แล้วก็เปลี่ยนมือจับนะครับ อ่ะ มาดูห้อง นอน master กัน ห้อง master นะครับ เข้ามา ฝั่งนี้จะเป็นหัวเตียง หัวเตียงก็คือกรุ ลามิเนตลายไม้เว้นร่องง่ายๆครับ แค่นี้เลย แล้วก็เดี๋ยวซื้อเตียงสวยๆมาตั้ง มี wall lamp ซ้ายขวานะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาติด ส่วนด้านปลายเตียงเรามีตกแต่งผนังนิดหน่อย ทำเป็นคิ้วไม้นะครับ มาติดมันเป็นลูกฟัก แต่จริงๆเป็นแค่คิ้วไม้แอช มีดีไซน์นิดหน่อย ข้างในติดวอลเปเปอร์นะครับ แต่อีวอลเปเปอร์นี่แอบด่างนะ เดี๋ยวต้องให้ช่างวอลมาดูนิดนึง ทำไมสีเพี้ยน ต้องไม่ด่างอย่างนี้นะครับ ทีนี้ห้องเนี้ยมันก็จะแบบว่าเรียบๆสีอ่อนๆ แต่ว่าอยากจะมี ผนังอะไรโดดๆสักผนังหนึ่งให้เป็นสีเข้มก็เลยเลือกวอลเปเปอร์ซีรีส์เดียวกันแต่ว่าเป็นสีเทาเข้มๆ แล้วเดี๋ยวเราติด painting ใหญ่ๆอันหนึ่งตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นมินิบาร์นะครับ owner อยากได้แบบว่าเป็นมินิบาร์เล็กๆมี ตรงนี้จะแอบหลอกนึกว่าเป็นลิ้นชักใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เป็นบานตู้ทั้งอัน เพื่อจะใส่ให้ความสูงมันใส่ตู้เย็นได้นะครับ เดี๋ยวด้านข้างตรงนี้ต้องเจาะช่องนิดนึงเพื่อระบายอากาศ ส่วนตรงนี้เป็นลิ้นชักนะครับ ตรงนี้รอ top หิน ก็เป็น silver travertine เหมือนกัน ทีนี้มาดูตรงนู้นกันนะครับ ข้างในตรงนู้นก็คือ walk-in closet กับห้องน้ำ คือเรากั้นทำเป็นประตูบานเลื่อนสามบาน เป็นเฟรมไม้ เป็นไม้แอชนะครับ แล้วก็ข้างในกุเป็นกระจกลอน อันนี้ จะเป็น fix บานหนึ่ง แล้วก็เป็นเลื่อนสามบานนะครับ แต่ว่านี่ยังทำไม่เสร็จนะ คือ <laughs> ดึงแล้วยัง ยังไม่หยุด <laughs> ดึงแล้วเลยอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราปิดให้ดูก่อน นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ พอจะเข้าห้องน้ำก็เปิด แฟบ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ สามบาน ข้างในเป็น ตู้เสื้อผ้าแบบเปลือยนะครับ ก็จะเป็น ไม้จริงหมดเลยนะ เป็นไม้แอชจริงทั้งหมดเลย เป็นเสาไม้แอช แล้วก็พวกชั้นอะไรเงี้ยก็เป็น โครงไม้กรุวีเนียร์ไม้แอชนะครับ แล้วก็มีซ่อนไฟ เปิดไฟสิ อย่างนี้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ลิ้นชักนะครับ ข้างหลังก็เป็นผนังธรรมดาติดวอลเปเปอร์นะครับ จริงๆใช้ดีไซน์เดียวกับบ้านที่โนเบิลที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ จริงๆอ่ะโนเบิลทำก่อนนะ แล้วเราก็เออ เอาแบบเนี้ยมาใช้ที่นี่ด้วย แต่กลายเป็นว่าหลังนี้เสร็จก่อนนะโนเบิลตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่เห็นตัวนี้เลยนะที่โนเบิล ออกมาก็สวยดีนะครับ ดูสแกนสแกนดีนะ เดี๋ยวข้างบนนี้ก็เหลือติด ราวแขวนเสื้อนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นลิ้นชัก เอ้ย ทำไมเปิดไม่ได้ล่ะ อ่ะ อันนี้ติดอะไร อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องให้เขาตั้งใหม่นะ ส่วนห้องน้ำนะครับไม่ได้ทำอะไรใช้ของเดิมมีแค่กระจกตรงนี้ที่เราเปลี่ยนใหม่ เป็นกระจกเต็มบานแล้วก็ทำซ่อนไฟข้างล่างนะครับ กับตรง shower ด้านนี้นะครับ เดี๋ยว ติดกระจก shower เพราะว่าโครงการไม่ได้ให้ ยิ่งโครงการขนาดนี้นะ น่าจะให้เครื่องทำน้ำร้อนนะ นี่แบบว่าทิ้งเป็น เครื่องทำน้ำอุ่นเสลอๆติดอยู่ตรงนี้นะครับ ตลกดี เดี๋ยวมาดูห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งที่ทำนะครับ ตรงนี้ ห้องนี้เนี่ย ไม่มีหัวเตียงเพราะว่าเขาจะใช้เป็นเตียงแบบว่าเป็นฟูกวางที่พื้นนะครับ ก็เป็นติดวอลเปเปอร์เฉยๆเป็นวอลเปเปอร์เดียวกับข้างล่าง แล้วก็แอร์ก็ใช้แอร์เดิมของโครงการแต่ว่าตรงนี้ให้ดูอันนี้ ตรงเนี้ยข้างหลังมันคือหน้าต่างของโครงการนะครับซึ่งเป็นหน้าต่างบาน เลื่อน ไซส์ความสูงเท่าอันนี้แต่ว่าความกว้างก็คือกว้างกว่าเป็นบานเลื่อนซ้ายขวานะครับ เอ่อ เราทำเป็น ผนัง อันเนี้ยใหญ่ๆอันนี้นะครับ เป็นผนังอันนี้ ที่เลื่อนได้เลื่อนไปทางด้านซ้าย เลื่อนปึ๊บอย่างนี้นะถ้าอยากได้แสงก็คือเปิดอย่างนี้ ถ้าอยากปิดไม่เห็นหน้าต่างก็เลื่อนบังหน้าต่างแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะติด วอลเปเปอร์เป็นสีที่แบบไล่ gradient ลงมานะครับ พอดีอันนี้เขามาติดแล้วมันเลื่อนไม่ได้ <laughs> ทำฟิตไปหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องแก้นะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ พวกนี้เป็นตู้เสื้อผ้าบาน กดกระเด้งทั้งหมดเลย หน้าบานก็จะเป็นติดวอลเปเปอร์แล้วก็เป็นเฟรมไม้แอชนะครับ กระเด้งไหม อ่ากระเด้งนะ อันเนี้ยเราใช้อุปกรณ์ของ Advanced Interior Product นะครับ ดูความกระเด้งมันนะมันแบบว่ากระเด้งแบบ เนียนมากอะ่ะ ดูนะ กดแค่นี้อ้าวเด้ง ฟืบเด้งแล้วมันค่อยๆค่อยๆซอฟต์ นะครับไม่ได้แบบเปิดรุนแรงแล้วดูความแบบมันเด้งมาเยอะมากนะ นี่ ไงล่ะ ดูนี่ นี่ แต่ว่านี้ยังไม่ได้ติดไฟนะ นี่มันต้องมีแบบว่าเปิดแล้วไฟติดนะครับอันนี้เขาน่าจะยังไม่ได้ตั้งนะ กับตรงนี้ก็คือเหลือแขวนราวนะครับ พวกนี้ก็เป็นลิ้นชัก อันเนี้ยมันติดเสานะครับก็เลยต้องแบบแหว่งนิดนึงแต่ว่าด้านหน้าลิ้นชักเราก็ทำเต็มนะครับ ลิ้นชักตื้นๆนะไว้ใส่แบบว่าชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะอีกสักเดือนหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามีทำข้างนอกด้วยของบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวมีทำรั้วแล้วก็ช่วยดูสวนนิดหน่อย เดี๋ยวมีผ้ามงผ้าม่าน มีเฟอร์นิเจอร์มาวาง แล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามาถ่ายแล้วก็รีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไปดูเฟอร์นิเจอร์มาแล้ว บ้านนี้ก็ชนินคราฟทั้งหลังเลยนะ รวยนะ <laughs> อยากรวยอย่างนี้บ้าง ที่บอกว่าเราไม่ได้ออกแบบแบบเป็นเล่มนะครับ เราเขียนเป็นแค่รูปด้านครับอย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้เราทำเป็นแค่รูปด้านแค่นี้เลย ให้ดูมีไม่กี่ด้านเท่านี้ แล้วก็ พอ approve หน้าตาในรูปด้านแล้วนะครับ เราก็จะทำเป็น drawing แบบนี้ ทำเป็นตัวตัวมาให้ดูนะครับ มีการแก้ไข ปรับอะไรแล้วก็ sketch sketch มือแล้วก็ส่งให้ช่างไปนะครับ พอ confirm เรียบร้อยแล้วถึงให้ช่างทำนะครับ เพราะงั้นอย่างที่บอกว่าเอ่อเห็นแค่รูปด้านแล้วโอเค แล้วไว้ใจเชื่อใจให้เราทำถ้าอย่างนั้นก็มาคุยได้ แต่ถ้าเกิดแบบดูรูปด้านแล้วจินตนาการไม่ออกว่ามันจะออกเป็นยังไง อยากเห็นภาพ ทรี ดี อยากเห็นภาพสามมิติอะไรเงี้ย อยาก ละเอียดละเอียด อยากมีแบบแบบว่าทุกอย่างต้องเป๊ะอะไรเงี้ย อันนั้นก็แนะนำให้เป็นแบบออกแบบอย่างเดียวนะครับ ก็คือเราจะคิดค่าออกแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ของราคาประเมินนะครับ อย่างเช่นอ่ะตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติแบบบ้านพื้นที่ออกแบบหนึ่งร้อยตารางเมตร ราคาประเมินตารางเมตรละ หมื่นห้าพัน สมมตินะครับ ก็ล้านห้า ค่าบริการสมมุติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของล้านห้าก็ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท อันนั้นก็คือค่าบริการการออกแบบนะครับ อันนี้ก็จะได้ perspective นะครับ เราก็จะมีระบุนะว่าพื้นที่เท่านี้อาจจะมีติดกี่รูป อาจจะหกรูป แปดรูปอะไรเงี้ย แก้ได้ไม่เกินสองครั้ง พอเรา proof ติดแล้วเราก็จะมี drawing นะครับ อ่ามี material ให้ approve แล้วก็สเปควัสดุ พอแบบทุกอย่าง approve แล้วเราก็จะส่งให้ผู้รับเหมาของเรา ทำราคาเสนอ ทีนี้ owner ก็เอาแบบชุดเนี้ยไปให้ผู้รับเหมาเจ้าอื่น ทำราคาเทียบก็ได้ แล้วคุณก็ลองดูว่าจะใช้ผู้รับเหมาเจ้าไหนนะ เจ้าที่เราเสนอหรือว่าจะไปหาเองก็ได้ ไม่ว่าจะใช้เจ้าไหนคือเราก็เข้ามาตรวจงานใน scope ของ ดีไซเนอร์นะครับ ว่าดู เอ้ยเขาทำตรงตามแบบไหม มีอะไรแอบขี้โกงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ช่วยเช็คให้ แต่ว่ามันก็ดูได้ประมาณหนึ่งนะ เราไม่สามารถแบบว่าไป บังคับขู่เข็นอะไรเขาได้นะครับ อันนั้นก็ owner ก็ต้องไปไล่บี้เอาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ เทิร์นคีย์ นะ ถ้า เทิร์นคีย์ ก็คือทุกอย่างเรา เราต้องเป็นคนรับผิดชอบนะครับ เดี๋ยวไว้เสร็จแล้วเราเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ กว่าจะได้มาดูคงนานแหละ เพราะว่ากว่าเฟอร์นิเจอร์จะมานะ อีก สี่ห้า เดือนนะ <laughs> ของชนินนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้อินทีเรียเพลียช่างด้วยนะครับ ตอนนี้สปอนเซอร์ไม่มีเลยนะครับ <laughs> ช่วย ช่วย ช่วยดูเยอะๆ ให้ยอดวิวมันพุ่งเยอะๆนะ จะได้มีโฆษณาเข้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ จะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามดูครับ สวัสดีครับ